สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิคกี้จะเที่ยวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มารีวิวที่เที่ยวอะไรนะ แต่เราจะมารีวิวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่ฮือฮานะครับว่าทางพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับจะทำแอปพลิเคชันตัวนี้มาสู้กับ Elon Musk นะครับก็คือแอปที่ชื่อว่า Threads นะครับซึ่งแอปเนี้ยเพิ่งจะเปิดใช้ในประเทศไทยวันนี้เลยวันแรกนะครับหกกรกฎาคมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะว่าแอปนี้นะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับแล้วมันคืออะไรนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์หลักๆเกี่ยวกับแอป Threads เนี่ยยังไงบ้างนะครับ เมื่อ Meta นะครับบริษัทพัฒนาแอปพลิเคชัน Facebook และ Instagram ของ Mark Zuckerberg นะครับเปิดให้บริการโซเชียลมีเดียใหม่นะครับซึ่งชื่อว่าแอป Threads นะครับที่มีการใช้งานนะครับฟีเจอร์หลักๆนะครับก็ตอนนี้นะครับเท่าที่เราทราบนะครับก็จะมีการใช้บัญชีเดียวกันกับ Instagram นะครับแล้วก็เลือกติดตามบัญชีต่างๆเนี่ยที่เคยติดตามไว้ใน Instagram ได้ทันทีเลยนะครับข้อต่อมานะครับแล้วก็แชร์เรื่องราวและความคิดเห็นต่างๆโดยจำกัด ห้าร้อย ตัวอักษรต่อหนึ่ง Threads นะครับสามารถอัพรูปภาพและก็วิดีโอยาวไม่เกิน ห้า นาทีได้นะครับแล้วก็สามารถค้นหาพูดคุยกับเพื่อนๆและกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันได้นะครับเลือกติดตามดูเทรนด์และอีเวนต์ต่างๆในหัวข้อที่สนใจนะครับกำหนดได้ว่าจะอนุญาตให้ใครเห็นและตอบกลับในสิ่งที่แชร์รวมถึงสามารถแก้แท็กได้บ้างนะครับและอีกข้อนะครับสามารถเลือกบล็อกบุคคลที่เคยบล็อกไว้ใน Instagram ได้ทันทีนะครับคือหนึ่งหากไม่มีบัญชี Instagram นะครับจำเป็นต้องสมัครบัญชี Instagram ก่อนนะครับสอง เปิดแอป Threads ขึ้นมานะครับแล้วล็อกอินด้วยบัญชี Instagram นะครับสาม ชื่อบัญชีจะถูกบังคับให้ใช้เหมือนกับใน Instagram นะครับแต่สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เราได้นะครับข้อมูลอื่นๆหรือจะเลือก Import จาก Instagram ได้เลยเช่นกันนะครับข้อที่สี่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับว่าต้องการให้เป็น Public หรือว่าครับหรือจะเป็นบัญชี Private ที่มีเฉพาะผู้ติดตามเท่านั้นที่จะมองเห็นนะครับและห้านะครับสามารถเริ่มใช้งาน Threads ได้ทันทีโดยแต่ละโพสต์จะถูกเรียกว่า Threads และการแชร์จะถูกเรียกว่า Repost นะครับและตอนนี้นะครับแอปพลิเคชัน Threads นะครับรองรับอุปกรณ์ได้ทั้ง Android และ iPhone นะครับสามารถไปเลือกดาวน์โหลดและลองเล่นกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่โหลดมาแล้วนะครับมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ